แล้วก็พิมพ์เสื้อเหลืองเข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดปุ่มปุ๊บ เห็นไหมครับ กลายเป็นเสื้อเหลืองให้เราเนาะ
I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.
สวัสดีครับพบกับพี่หนึ่ง Firstone อีกครั้งนะครับใน Easy Excel ทำทุกวันมันก็ง่ายนะครับ วันนี้นะครับพี่จะมีเทคนิคใหม่ๆมานะครับสำหรับน้องๆที่เคยทำตามใน อี พี ที่ สี่สิบสอง ไปแล้วแล้วชอบใจนะครับ ก็สำหรับน้องๆที่ยังไม่เคยดูเนาะ อี พี ที่ สิบสอง คือการทำตารางแยกประเภทแบบอัตโนมัตินะครับ ก็คือว่าพี่จะมีรายการรายละเอียดของสินค้าต่างๆ อยู่ทางฝั่งตารางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็มันจะมีสีเสื้อต่างๆเนาะแต่ละสีเสื้อก็จะมีวันที่รับเคลมนะครับ แล้วก็ประเภทของตำหนิที่เกิดขึ้น อยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ แล้วก็เวลาพี่มาเลือกตรงนี้นะครับ สมมติพี่เลือกเป็นสีชมพูนะครับ มันจะดึงเฉพาะข้อมูลนะครับที่เป็นวันที่รับเคลมกับตำหนิของการรับเคลมเฉพาะเสื้อสีชมพูนะครับ จากตารางด้านซ้าย เอามาวางตารางด้านขวาโดยอัตโนมัติอ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของ อี พี สี่สิบสอง นะครับ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ลองไปทำตามกันดูไม่ได้ยากนะครับ ส่วนวันนี้นะครับพี่จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็นวิธีที่เป็นกึ่งอัตโนมัติละกันนะครับ semi auto เนาะ โดยการที่เดี๋ยวพี่จะไปเพิ่มชีตก่อนละกันนะครับ โดยการกดบวกตรงนี้ปุ๊บนะครับ แล้วพี่ก็จะ Copy นะครับ เอา Copy ตรงนี้มาเลยนะ Ctrl C เอามาทั้งคอลัมน์เลยครับ เอามาวางตรงนี้ปุ๊บนะครับขยายให้เห็นชัดๆ เสร็จแล้วนะครับ พี่จะเอาตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมเนาะ ก็คือเราจะพิมพ์อะไรลงไปตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเงื่อนไขของเรานะครับ เราเลือกเป็นเสื้อสีอะไรจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะเอาตรงนี้เป็นสีเหลืองเหมือนกัน เห็นไหมครับ เสร็จแล้วสมมติว่าพี่พิมพ์เสื้อขาวเข้าไปอย่างนี้นะครับ เสื้อขาว พอเราพิมพ์เสื้อขาวเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ พี่จะให้รายการสินค้าต่างๆ เหล่านี้ครับ ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้มาอยู่ทางด้านขวาเหมือนเมื่อกี้เลยเนาะ พี่ก็จะ Copy นะครับ ลอกหัวตารางมาเลยนะครับ เอามาวางไว้ตรงนี้ นะครับ ซึ่ง วิธีการทำตัวนี้นะครับ จะเป็นการทำโดยประกอบไปด้วย สอง ส่วนหลักๆเนาะ ก็คือ หนึ่ง เลยเราจะใช้ฟิลเตอร์นะครับ เป็น Advanced Filter เนาะ กับ สอง เราจะใช้ Macro อ่า ดังนั้นนะครับ ก่อนอื่นเลยเนาะ เราต้องเซฟไฟล์เป็น เอ็กซ์ แอล เอส เอ็ม ก่อนนะครับ ตอนนี้ไฟล์ของเราจะเป็น เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ อยู่นะครับ เราก็มาที่ไฟล์ครับ แล้วก็ Save as นะครับ แล้วก็เอาไว้ที่ไหนดีนะครับ สมมติเอาไว้ที่ Desktop ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับเป็น เอ่อ เอ็กซ์ แอล เอส เอ็ม นะครับ โดยการตรงนี้ครับ Save as Type นะครับ เลือกลงมานะครับ เลือกอันที่สองนะครับ Excel Macro Enable Workbook นะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วกด Save นะครับ เพื่อให้ไฟล์ของเรามันเป็น เอ็กซ์ แอล เอส เอ็ม ก่อนเนาะ แล้วก็ตอนนี้เงื่อนไขของเรานะครับ จะมีอยู่อันเดียวเลยก็คือสีเสื้อใช่ไหมครับ สีเสื้อหัวตารางของมันคือรายการเนาะ จะสังเกตตรงนี้นะครับ มันคือคำว่ารายการนะพี่ทำเป็นสีแดงให้เห็นชัดๆนะครับ รายการเนาะ พอเราดึงตัวนี้มาแล้วปุ๊บ เงื่อนไขตัวนี้นะครับ จะต้องไปตรงกับคอลัมน์ A นะครับ ดังนั้นพี่จะเอาไอ้คำว่ารายการนะครับ เอามาวางตรงนี้ด้วย อ่า ให้มันเป็นอันเดียวกันนะ เป็นอันเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นรายการเหมือนกันเห็นไหมครับ จะสังเกตอย่างหนึ่งเนาะ หัวตารางตรงนี้ครับ มันจะสัมพันธ์กันทั้งสามช่องเนาะ ตารางที่เป็นฐานข้อมูลนะครับ ส่วนที่เป็นเงื่อนไข แล้วก็ตารางที่เอาไว้แสดงผลนะครับ จะเป็นหัวตารางเดียวกันเลยเนาะ พอเราทำได้อย่างนี้แล้วปุ๊บนะครับ ให้เราไปที่ View ครับปุ๊บนะครับ แล้วก็มาที่ Macro นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Record Macro นะครับ พอมันมี Pop up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราใส่ชื่อ Macro ชื่อ Macro จะต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวพี่จะใช้คำว่า data source ละกันนะครับ เราสามารถคิดเองได้นะครับ data source S O U C E นะครับ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับเป็น this workbook เสมอนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ ตอนนี้มาโครเรารันแล้วนะครับ โดยดูจากด้านล่างนี้เนาะ มันจะขึ้นว่า ready นะครับ แล้วขึ้นเป็นสี่เหลี่ยม อ่ะ macro is currently recording เห็นไหมครับ อ่ะ พอมันขึ้นอย่างนี้แล้วปุ๊บนะครับ ให้เราไปที่ data ครับปุ๊บนะครับ แล้วก็มาที่ filter advanced นะครับ แล้วเราก็ตรงนี้ครับ มันจะขึ้นมาเป็น pop up อย่างนี้ ให้เราเลือกเป็น copy to another location นะครับปุ๊บนะครับ มันจะมีขึ้นมา สาม ช่องเห็นไหมครับ อันแรกคือ list range นะครับ list range ก็คือฐานข้อมูลของเรานะครับ พูดง่ายๆเนาะ คือข้อมูลของพี่เนี่ยในในคอลัมน์ A B C นะครับ มันจะมีเฉพาะรายการที่เป็นฐานข้อมูลเนาะ ด้านล่างพี่ไม่มีอะไร ดังนั้นเวลาพี่คุมนะครับ พี่จะคุมทั้งคอลัมน์เลยนะครับ คุมแบบนี้เลยนะครับ A ถึง C นะครับ เสร็จแล้ว criteria range นะครับ พอคลิกที่ criteria range แล้วปุ๊บนะครับ ให้เราคุมเนาะ โดยเอาหัวตารางมาด้วยนะครับ คุมจากคำว่ารายการนะครับ ลงมาที่สีเสื้อนะครับ ก็คือในส่วนของเงื่อนไขของเรานั่นเองเนาะ ก็ตรงชื่อเลยนะครับ criteria range ต่อมานะครับ copy to นะครับ ก็คือพอเลือกได้แล้วจะให้เอาไปวางที่ไหนนะครับ เราคลิกในช่องนี้นะ เสร็จแล้วเราก็คุมครับ จากช่อง เอช หนึ่ง จนถึง เจ หนึ่ง เห็นไหมครับ คุมเฉพาะหัวตารางในส่วนที่เราต้องการให้มันแสดงผล เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วกดโอเค นี่เห็นไหมครับ แค่นี้ครับ เสื้อขาวก็จะมาวางตรงนี้ให้เราแล้วเรียบร้อยเนาะ แล้วพี่ก็จะเอามือเอา cursor นะครับ มาวางไว้ที่ อี สาม นะครับ เสร็จแล้วพี่ก็ไปที่ View ครับ แล้วก็มาที่ Macro Stop Recording เรียบร้อยครับ อ่ะ พอเราทำมาโครเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะสร้างปุ่มนะ พี่จะทำปุ่มเป็นลูกศรแล้วกันเนาะ เราก็เลือกมาจาก shape นะครับ อะไรก็ได้สักปุ่มหนึ่งเนาะ สมมุติเอาเป็นลูกศรอย่างนี้แล้วกัน อ่ะ เอาใหญ่ๆเลยจะได้เห็นชัดๆนะครับ พี่ขอลบเส้น grid line กับพี่ตาลายนะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็คลิกขวาที่ปุ่มนะครับ แล้วมาที่ assign macro นะครับ แล้วก็มาเลือก data source ที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเนาะ แค่นี้เองนะครับ ก็วิธีการเนาะ สมมุติว่าตรงนี้นะครับ เราใช้เป็นการเลือก drop down ใช่ไหม จากสีเหลืองนะครับ เลือกเป็นสีเหลือง เลือกเป็นสีน้ำตาล ตัวนี้มันจะขึ้นอัตโนมัตินะครับ แต่ในฝั่งนี้บางทีเราไม่อยากให้อัตโนมัติขนาดนั้นเนาะ เราต้องการที่จะพิมพ์นะครับ สมมุติว่าเราพิมพ์คำว่าเสื้อเสื้ออะไรดีชมพู แล้วก็พิมพ์ชมพูเข้าไปนะครับปุ๊บ เสร็จแล้วกด enter จะสังเกตว่าด้านขวาเนี่ยจะยังไม่เปลี่ยนให้นะครับ ก็ยังเป็นเสื้อขาวเหมือนเดิม จนกว่าเราจะกดปุ่มนี้ เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนรายการให้เป็นเสื้อชมพูให้เราอัตโนมัติเลยเนาะอ่ะสมมติเสื้อเหลือง แล้วก็พิมพ์เสื้อเหลืองเข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดปุ่มปุ๊บ เห็นไหมครับ กลายเป็นเสื้อเหลืองให้เราเนาะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับในการทำตารางแยกประเภทนะครับ แบบง่ายๆเนาะ โดยที่เราไม่ต้องไปทำสูตรอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ใช้แค่เทคนิคการทำ Record Macro นะครับ บวกกับ Advanced Filter เท่านั้นเองนะครับ น้องๆลองทำตามดูนะครับ พี่ว่าอันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ และถ้าใครอยากได้ไฟล์นี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไลน์มาที่ ไลน์ หนึ่ง Firstone นะครับ ไลน์ ไอ ดี หนึ่ง Firstone แล้วก็เอาไฟล์นี้นะครับไปลองศึกษาดูนะครับ พี่จะทิ้งไว้ให้ทั้ง สอง วิธีเลยนะครับ ทั้งวิธีเดิมเนาะ แล้วก็วิธีใหม่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ